มา bet 20 บาทนะเพื่อนนะก็จะบุ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่าหรือว่าจะแบบ ไม่ค่อยจ่ายเหมือนเมื่อกี้นะเพื่อนนะก็มันลุ้นกันแล้วกันนะเพื่อนนะฮะ มาอย่างสวยวายยังอยู่โชว์นี้รู้เรื่องไป472 บาทวายยังอยู่แบบนี้ยังไงลั่นต่อไป240 บาทวายสวยๆตรงกลางแบบนี้โอ้โห760 บาทเข้าไปมาต่อไปฟรีในฟรีเรียบร้อยบวกมาอีก1ฟรี10 free spin นะเพื่อนนะแบบนี้นะโอเคนะผมรับเงิน super mega ไป 1,512 บาทแล้วก็บวกมาอีก10 free spin นะเพื่อนนะเพราะว่าเข้าฟรีในฟรีนะเพื่อนฮะก็ประมาณ โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมตอนนี้ก็มาเจอกับผมเงาะป่าสล็อตอีกแล้วนะตอนนี้ผมก็อยู่กับหน้าเกมเส้นทาง Mahjong ways 2ของค่าย PG นะเพื่อนนะก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อนนะผม อ่ะมาทุนที่ผมมาเข้ามาก็200 บาทนะเพื่อนนะเกมนี้ก็ไม่มีให้ซื้อฟรีนะผมก็จะมาเริ่มต้นที่ bet ละ5 บาทนะเพื่อนนะเปิดเทอร์โบไปเลยนะ มาดูกันว่าจะบุ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่านะทุน200จะรอดหรือเปล่ากับ bet 5 บาทก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะผมวายมาอย่างสวยโชว์นี้175 บาทมาต่อหรือเปล่าเพื่อนนะผมโอเคผมโชว์นี้ก็นอนก้อนโตไปที่166 บาทนะเพื่อนนะ มาไปต่อฮะเพื่อนนะผมมา ฟรีเกมก็ใช้ scatter 3ตัวนะเพื่อนนะในการเข้าฟรีนะสำหรับเกมนี้นะผม เรามาดูกันไปกันต่อฮะเพื่อนนะผม โอ้โหเย็ดเป็ด โอ้โห มาเรียบร้อยนะเพื่อนนะ มาดูกันนะผม เย็ดเป็ดมา ฟรีเกม ยังสวยหรือเปล่า3 บาทนะเพื่อนนะมาต่อไป75 บาทนะเพื่อนนะผมวายยังอยู่โชว์นี้โอ้โหไม่ได้ใช้ว่ะเพื่อนว่ะ ทุน200บังแตกหมื่นจะได้หรือเปล่าฮะเพื่อนนะผม มา มาแบบนี้29 บาทไปที่เพื่อนมาต่อไปที่เพื่อนโอ้โหไม่ได้ว่ะเพื่อนว่ะ บุ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่าบุ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่า มา โอ้โห1 บาทก็เอาเพื่อนมามา48 บาทนะเพื่อนนะผม มา9 บาทมาเพื่อนเอามาโชว์ต่อไป67 บาทวายตรงกลางอยู่แบบนี้รู้เรื่องไป2 บาทนะเพื่อนนะ ก็เอาครับผมก็ ดอกนี้ก็เงินรางวัลก็โตไปอีก128 บาท50 สตางค์นะเพื่อนนะ มาเหลือการหมุนฟรีอีก3 free spin นะเพื่อนนะ ก็มาดูกันแล้วกัน ว่าจะบุ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่าดอกสุดท้ายมาวายตรงกลางอย่างนี้ก็ไม่ได้ฮะเพื่อนผมไม่มีตัวเชื่อมนะเพื่อนนะ โอ้โหว่าวจนนาทีสุดท้าย นาทีสุดท้ายก็ยังมีให้โชว์อยู่ป่ะ12 บาทก็เอามา16 บาทลั่นต่อไปหรือเปล่าคูณ10มาคูณ10ขอได้ใช้คูณ10หน่อยเถอะมาอย่างสวย ยังอยู่โอ้โห โชว์นี้ก็เงินก้อนโตไปอีก103 บาทนะเพื่อนนะก็ไม่ค่อยได้เงินรางวัลโชว์ใหญ่เท่าไหร่นะเพื่อนนะก็สำหรับฟรีเกมรอบนี้นะฮะรอบแรกนะ ก็เงินรวมไปที่ 41 บาทนะครับเพื่อนนะผมก็โอเคอยู่นะ มาขออนุญาตขยับ bet มาที่ bet ละ30 บาทเยอะไป bet 10 บาทดีกว่านะเพื่อนนะ ทุน200ก็ มาเรียบร้อยเพื่อนนะเข้าฟรีเกมรอบที่2ไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมตอนนี้นะฮะ มา bet 20 บาทนะเพื่อนนะก็จะบุ้มบัมซัมเบ้หรือเปล่าหรือว่าจะแบบ ไม่ค่อยจ่ายเหมือนเมื่อกี้นะเพื่อนนะก็มันลุ้นกันแล้วกันนะเพื่อนนะฮะ มาอย่างสวยวายยังอยู่โชว์นี้รู้เรื่องไป472 บาทวายยังอยู่แบบนี้ยังไงลั่นต่อไป240 บาทวายสวยๆตรงกลางแบบนี้โอ้โห760 บาทเข้าไปมาต่อไปฟรีในฟรีเรียบร้อยบวกมาอีก1ฟรี10 free spin นะเพื่อนนะแบบนี้นะโอเคนะผมรับเงิน super mega ไป 1,512 บาทแล้วก็บวกมาอีก10 free spin นะเพื่อนนะเพราะว่าเข้าฟรีในฟรีนะเพื่อนฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกมนี้นะผมอ่ะเห็นไหมบวกมาอีก10 free spin อย่างสวยๆนะเพื่อนนะเมื่อกี้น่าจะขยับ bet มาที่ bet 30นะเพื่อนนะไม่น่าลด bet ลงไปเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรผมถ้ารู้ล่วงหน้าคงไม่ โดนยับเยินแบบนี้หรอกมาโอ้โห ข้อเสียของการเพิ่มตัวฟรีในฟรีฟรีในฟรีบางทีแบบมันเพิ่มเยอะเกินแล้วมันจะไม่ค่อยจ่ายนะเพื่อนนะสำหรับเกมนี้นะฮะแต่ก็มาลุ้นกันละกันว่าจะจ่ายหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะฮะ เห็นไหมเพื่อนมันจะไม่ค่อยแบบพุ่มบัมซัมเบ้นะเพื่อนนะก็เหมือนแบบมันเพิ่มตัวคูณมาเยอะนะเพื่อนนะมันก็ไม่อยากค่อยจ่ายเท่าไหร่นะเหมือนแบบ เหมือนมันล็อกไว้ยังไงไม่รู้นะเพื่อนนะมันก็ประมาณนี้นะสำหรับ เกมนะเพื่อนนะก็เข้ามา เล่นดูนะเพื่อนนะแต่ว่าคือลงแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะเพื่อนนะบางทีบางคนแบบถูกชะตากับเกมนู้นเกมนี้นะเพื่อนนะแต่ผมก็ พยายามจะเล่นให้ดูทุกค่ายทุกเกมนะเพื่อนนะก็สำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวเกมในค่ายยังไงก็คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูทุกค่ายทุกเกมนะฮะโชว์นี้ก็เงินรางวัล super mega ให้ 1,348 บาทนะเพื่อนนะ ไปกันต่อ10รอบสุดท้ายนะเพื่อนนะก็ โชว์นี้วายยังอยู่นะเพื่อนนะโชว์ต่อไป96 บาทนะเพื่อนนะผม โชว์ต่อหรือเปล่าโชว์ต่อหรือเปล่าเพื่อนรัก มา6 บาทวายตรงกลางอย่างนี้ลั่นต่อไป160 บาทนะเพื่อนนะ โอเคโชว์นี้288 บาทวายมาเต็มหน้ากระดานมันมี490 บาท วายยังอยู่โชว์ต่อไป150 บาทมาวายตรงกลางอย่างนี้แหละโอ้โหมาครับผมโชว์นี้ก็เงิน super mega ไว้1,094 บาทนะเพื่อนนะ มาโชว์แบบนี้แหละเพื่อนๆนะ60 บาทโชว์ต่อไป224 บาท120 บาทมาวายตรงกลางอย่างนี้โอ้โหไม่มีโตเชิมมาเพื่อนมา ทุน200หวังแตกหมื่นไม่น่าจะได้แล้วนะเพื่อนนะ มายังไง240 บาทนะเพื่อนนะ โอ้โห จริงๆจริงๆจริงๆโอเค ว่ายังอยู่โชว์นี้48บาทนะเพื่อนนะ มาโอ้โหไม่ได้ว่ะเพื่อนว่ะ จะบุ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่าก็ไม่รู้ จะบุ้มบั้มซัมเบ้ไป60บาทวายังอยู่อย่างนี้ลั่นต่อไปหรือเปล่าโอ้โหอย่างสวยฮะเมื่อแต่ไม่ได้นะเมื่อนะ เจ็ดเป็ดโชว์นี้6บาทมาลั่นต่อไป208บาทมาโชว์ต่อไป354บาทเพื่อนนะ มาต่อไป960บาทนะเพื่อนนะเอาเรื่องครับผมกระเบื้องแตกช็อตนี้ก็ มาอีกดีฮะเพื่อนนะผมโอ้โหเงิน super mega ไปนะเพื่อนนะผม1,528บาทนะเพื่อนนะผม มาโชว์นี้โชว์สุดท้ายมา24บาทมาอย่างนี้โอ้โหไม่ได้เย็ดขี้ มาผมเงินรวมมาที่ 6,656 บาทนะเพื่อนนะก็กับ20 free spin นะเพื่อนนะก็ถือว่าประมาณนี้นะเพื่อนนะผม ตอนแรกว่าจะหวังแตกหมื่นก็ไม่หมื่นแล้วนะเพื่อนนะแต่เมื่อกี้ถ้าผมไม่ลด bet ไป bet ละ20บาทนี่น่าจะถึงหมื่นนะเพื่อนนะแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนทุนแค่200ก็ตอนนี้กำไรมา 7,100 บาทนะเพื่อนนะก็เป็นอันที่น่าพอใจนะเพื่อนนะสำหรับใครที่อยากเล่นอยากตามยังไงก็ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนนะ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปกับบนหัวคลิปนะเพื่อนนะผมสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดูแล้วอย่าลืมนะเพื่อนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ไว้ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมเงาะป่าสล็อตขอตัวลา